ครับสวัสดีครับ ก็มาอัปเดตหน้างานนะครับ ที่โรงเรียนประเสริฐสุขบางพระศรีราชานะครับกับงานก่อกำแพงหินกันดินนะครับ รอบบ่อนะครับ ก็ดำเนินการนะครับ ตอนนี้ก็ก่อนะครับ ทั้งสี่ด้านแล้วนะครับ ครับลูกค้าท่านใดที่ต่อคิวอยู่ก็ รออีกไม่นานนะครับทันทุกคิวแน่นอนนะครับ ถ้าเชื่อมั่นในทีมงานช่างนุพัทยานะครับ เรื่องความแข็งแรงนะครับ เราการันตีอยู่แล้วนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ก็ติดต่อสอบถามนะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ห้า แปด ห้า หนึ่ง ห้า นะครับ ช่างนุพัทยานะครับก็รับออกแบบติดตั้งนะครับกำแพงหินทุกชนิดทุกรูปแบบนะครับ ยินดีคำปรึกษาคำแนะนำนะครับ ก็จะมาอัปเดตให้ได้รับชมกันเรื่อยๆนะครับ กับ หน้างานก่อกำแพงหินกันดินนะครับ จนกว่าจะเสร็จนะครับ ที่โรงเรียนประเสริฐสุขบางพระศรีราชานะครับ งานดีงานไวงานแข็งแรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องช่างนุพัทยานะครับ การันตีเรื่องความแข็งแรงนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราก็จะเน้นเรื่องความแข็งแรงเป็นหลักอยู่แล้วนะครับ ถ้าท่านใดต้องการนะครับ ช่างฝีมือดีๆก็ต้องนึกถึงทีมงานช่างนุพัทยานะครับ การันตีเรื่องผลงานมากมายหลายร้อยชิ้นงานนะครับ เน้นนะครับคุณภาพมาตรฐานนะครับ ลูกค้าต้องได้ของดีนะครับ ขอฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ